คอยเจาะคอยจิก
จิก
อืม
จิกเราปู้เลย
กี้เลยมันวะ
วะเขาลก
อือ
เราซ้ำซ้ำเด้อซ้ำเด้อข้องเขาน่ะย่าซ้ำเด้อ
สับนี้
ปอ <laughs> เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ได้ได้จักเทื่อก็
เจ้าเฮือ
แล้วแล้วลี่กับบ่ห้องจักบาทนึง
อืม
ลี่ลี่ก็ได้กอดใส่ได้นึงกอดเข้าได้นึง
กอดนี่
กอดบ่
กด
โอ้
แท้น้องน้องไปแล้วไปใส่มากอดมาจับมาคุ้มนี่ห้องห้องห้องมาเอิ้นไปใส่ลงมามัน
เออ อ่าอ่าสบายดีท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำได้แบกปูนแบกทรายมาช่วยถือว่าบ่าวนู่นก็ไปเอามาคอกับบ่ทันมาแม่พี่น้องเฮือจนแตกจนมางเนาะเกี่ยมเช็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ถือว่ามาฮอดหมดละบ่ว่าจะเป็นอ่าปอกเนาะทีมงานของเราช่วยกันแล้วก็จะเป็นอ่าหัวบล็อกแล้วก็ขี้ทรายพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็ถือว่าบ่าวนุ่นมาฮอดมื้อแรกนี่ก็จะเป็นการอ่าลุย
ด่านำเขา
<coughs> ลุยอ่าแบบก้นเป็นทางการแล้วมื้ออื่นเนาะถือว่าเฮ็ดห้องน้ำถือว่าขอบใจทางอ่าแม่เครือคำเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นอ่าเป็นการประกอบส่วนช่วยเหลือห้องน้ำในครั้งนี้เนาะถือว่าบ่าวบุญนำก็เริ่มต้นที่จะเฮ็ดฮะถือว่าคลิปนี้ก็อ่ามาให้คลายเครียดกันนิดนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นคลิปที่บ่าวบุญนำได้ถ่ายไว้ก่อนที่ว่าจะไปเอาเครื่องเนาะเป็นแต่อยากหัวอยากหัวพี่น้องเอ้ยซาวลี่ม่านว่าซั่นเพิ่นว่านะอ่าเพิ่นไปอันฮานอกับเอาหมกม่วงมาแล้วเพิ่นว่าเออเพิ่นโทรมาแต่ถึงเพิ่นเพิ่นว่าไอ้น้ำมื้อนี้น้องได้แจ๊ะว่าซั่นป้าว่าความหัวแท้ว่าพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำที่ว่าอ่าเขาประสบผลสำเร็จในการที่ว่าซอกอยู่หากินแล้วก็ม่านที่สุดหั้นนะอ่าก็ทุกอย่างก็บ่าวบุญนำก็ได้แนะนำก่อนสิมีหยังก็อ่าให้ระมัดระวังเนี่ยบ่ให้มันมีลูกคือว่าเนาะต้องคุมกำเนิดให้ดีเนี่ยบ่าวบุญนำก็ได้ซื้อยาคุมอีหยังต่างๆไว้อ่าและที่สำคัญเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ยาตัวเก่าหมดแล้วเพิ่นไปซื้อใหม่แล้วซั่นแล้วเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นว่าเพิ่นกินก่อนที่ว่าเพิ่นจะไปไปหากินว่าซั่นแต่มันไปซอกแท้โอพี่น้องเอ้ยป้าได้ยอมเลยเซาลีนี่ก็ถือว่าเพิ่นอยากได้ผัวซั่นอ๋อถ้าเพิ่นไปแล้วเพิ่นว่ามีอ่าม่านอ้ายมื้อนี้นะน้องได้แจ๊ะแล้วผู้ชายสองคนได้แจ๊ะแล้วว่าซั่นก็อ๋อก็ก่อนจะเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะที่ว่า อ่าบางอ่าคนที่ว่าลุกช่วยเกินน่ะเนาะอ่าก็อันใดก็เป็นบทเรียนนั่นแหละอ่าอันนี้ก็คือว่าให้บ่าวบ่าวบุญนำก็เป็นผู้นำพาเนาะต้องได้แนะนำทุกอย่างให้ฮู้นะอ่าสมมุติว่าเกิดเรื่องราวอีหยังต่างๆต่อหน้าเนาะก็จะได้ฮู้จุดนี้มันเกิดจากจุดนี้จุดนี้นะหากันไว้ดีก็แก่พี่น้องเอ้ยอ่าต้องขอโทษขออภัยบางคำที่ว่าบ่สุภาพเนาะคือว่าเนี่ยเฮาจะไปเว้าความสุภาพใส่เขาแล้วเขาบ่เข้าใจความหมายพี่น้องแล้วเฮาก็จะบ่ได้ความหมายจากเขาน่ะเนาะอ่าเป็นจังซั่นก็อ่าไปเบิ่งแล้วก็อ่าพิจารณานำกันพี่น้องเอ้ยก็บ่ให้ว่าบ่าวบุญนำเป็นคนที่ว่าลามกหรือว่าเป็นคนที่ว่าเว้าบ่สุภาพแหละพี่น้องเอ้ยจักจะจริงก็คือว่าถ้าคือคนเฮาเนี่ยเฮาก็เว้าเป็นสุภาพแหละคือเขานี่คันเฮาบ่เว้าจงอ่าเจาะจงโดยโดยกงนะเขาอาจจะบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งเรื่องราวแล้วก็สรุปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นจบคลิปพร้อมกับการอำลาของเขาเจ้าแล้วเด้พี่น้องเนาะเอาท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาปอกนอของเราซาวลีอันนี้เป็นนอของซาวติกเนาะบ่าวนำได้อ่าปอกละย่าส่งตัวน้องนุ่งส่งตัวน้องนุ่งมือซาวไปใส่
โอ้ย มันคัดแล้ว
เขาเขากุ้มมันบ่
เขาดึงชง
พอเห็นบุญ
เขาดึงชง
โอ้
ฮะ
เขาดึงชงเนอะ
อืมเขาดึงโชงคัด
ขาด
คัดหมด
ขาดหมด
แล้วเขาเฮ็ดอะไรเขาเขากุ้มเลย
เขาขึ้นเลย
เขากุ้มน้องน้องก็บ่ฮ้อง
บ่บ่ห้อง
โอ้ย
บ่ห้องดัง
แล้วเขาก็เขาก็แจ้แน่
แกเขาเลิกเนอะเนอะ
โอ้ปอกเรียบร้อยเนื้อเขาแจ้เขาเลิกบ่เลือจำเลยมองอย่าเอามานี่มามาเอามาใส่มาเนี่ยไอ้จะล้างมาโอ้
แมลงอันอีนู่นมาแล้ว
เนอะเห็นเห็นมันอยู่ใส่เห็นมันอยู่ใส่
บ่พูนมาติดโทรมามาติด
อ๋อแล้วบอกว่ามันแรงสิมา
เออแรงก็จะมา
แล้วอันผู้บ้านจะคนเห็นน่ะสองคนผู้เดียว
สอง
แล้วแล้วแจ้จะคน
เจะจักคน
อันน้อง
ช่วงก็บ่มีพวกสลิปก็บ่มี
อ๋อเป็นยุ่งแฮะยังมา
ถือว่าเฮ็ดแล้วเขาทิพย์พูดเลยโอ้ท่านผู้ชมถือว่าซาวลี่ม่านมานี่นะไปหากินแล้วไปจวบผู้บ่าวเนาะติ๊กเพิ่นลมมาฟังกี้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดปักคันนี่เพิ่นว่าซะได้ก็
ว่าปงทงหันน่ะเขาปงทงน้อยหันว่ะอู้คันคัน
เฮ็ดปักคันบ่
อือ
ถือว่าจักเทื่อก็เพิ่นว่าน่ะสอง
สามเหือ
สองตี
มันสอง
สองเนาะแล้วเพิ่นว่าถามมันเพิ่นก็บ่ฮู้เฮ็ดส่งทั่วทิมเลยเนาะ
อืมโชว์กระทิบเลย
ย่า นี่ไม่อาถามเบิ่งแล้วส่งเขาจิกออกนึงหรือว่าหรือว่าน้องตั้งจิก
บ่แม่นจิกบ่แม่น
แบบนั้นเฮ็ดแบบใด
มันเขาเอามีดน้อยคอยเจาะคอยจิก
จิก
อืม
จิกเราปู้เลย
กี้เดี๋ยวมันวะ
วะเขาลุก
อือ
เราซ้ำซ้ำเด้อซ้ำเด้อข้องเขาน่ะย่าซ้ำเด้อ
สับนี้
ปอ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ได้ได้จักเทื่อก็
สองเฮือ
แล้วแล้วลี่กับบ่ห้องจักบ้านนึง
อืม
ลี่ลี่ก็ได้กอดใส่แน่นึง กอดเข้าแน่นึง
กอดนี่
กอดบ่
กด
โอ้
แท้น้องน้องไปแล้วไปใส่มากอดมาจับมาคุ้มนี่เฮาห้องเฮามาเอิ้นไปใส่ลงมามัน
เออ อ่า
ด่านำเขา
ถือว่าเดี๋ยวนี้น้องบ่ได้กินยาคุมแม่นบ่น่ะจังน้อยมีลูกคนน่ะ
กินหวะ
ก็กิน
กินมื้อใด
กินมื้อค่ำเนี่ยเจ้าเอื้อยบ่เห็น
กินกินกินก่อนสิไปนะเนอะ
อืม
โอ้ถือว่าเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเตรียม
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมันอีก
เออบ่นึกจะมีลูกตึมหั้นนะ ซะแล้วคันแน่เขาเฮ็ดน่ะ ดีใจแล้วมันบอกบัดนี้นะอย่าไปเลาะเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ท่านผู้ชมถือว่าทรงเรานุ่งทรงยาวมื้อเช้านี้เนาะ แม่นบ่น้องก็เห็นแหละ
อือเคยเห็น
ทรงบักยาวไป มานี่เดี๋ยวนี้สลิปก็บ่มีนี่
สุกสิแล้วก็บ่มี
มีแต่ทรงนอกกันซื่อๆ
อือ
เอาว่าไปซะได้ถือว่ากับบ่ห้องบ่หยังติเขาเขาอย่าไอ้ลองถามเขาเขาว่าได้เห็นน้ำอิดน่ะเขาก็ฮู้ว่าน้องเป็นเผ่าตรงเรื่องแหละ
เอื้อยอายเอื้อยโทรแล้วเฮามาล่ะ อายโทรมาหา แล้วก็ว่าแจะสามซองหรือซองหรือซองเทือ
สองเทื่อ แล้วอย่าลองเล่าลองเล่าน้องๆไปแบบใดไปเห็นเขาน่ะ ไปแบบใดไปเห็นเขาน่ะ
พูด มันแปลว่าตรง
ไปอยู่พุ่นแล้วไปเห็นเห็นจักคนมา
สองคน
ยืนยันคำเดิมแล้ววันนี้เขาเขาบอกนะเด้อเด้ เขาบอกว่ายังไงเด้อ
อืมเขาบอกเลยว่ายัง
แล้วเราเฮ็ดซะเด้อ แล้วบ่แม่นบ่แม่นลี่ลี่ถามเขาเฮ็ดดี
บ่แม่นลี
บ่แม่นถามแล้วแล้วเขาเฮ็ดซะเด้อเขาเขาเขาก็มาเว้านำเขาเขาปากนำลี่ว่านะเด้อเด้ เขาว่าแบบใดเด้ หึ เขาเขาเว้าแบบใดเด้
บ่ฮู้
น่ะ
นะลองเล่าดูเราน้องฟังเนาะน้องก็อยากฟังเนาะ
อืม
น้องติ๊กอยากฟังนะ
บ่อาย
น้อง น้องน้องลองถามเราดูเรื่องเราได้อะ
อ่ะตรงนี้อ่ะ
แล้วเขาคุบเนอะ แล้วเราพูดว่าแกส่งให้
คนหนึงแล้ว ผู้บ่าวคนหนึงเขาแกะชง
อืม
แล้วคนหนึงเขานั่ง แล้วคนหนึงเฮ็ด
เออ
เพิ่งทอดแล้วคนนึงทุบ
อือ สอง ไป
เออเป็ดทหาร เป็ดทหารเออ
น้อง ประธานน้องป้า
ทหารลงป่าเหีย
เลือก
ทหารก็มีคนละทึง
อืมโอ้ เนี่ยแล้วแล้วน้องเบิ้งมันเป็นทหารหรือมันคนลาว
บ่แม่นคนน่ะ ทหารบ่แม่น
บ่แม่นมันบ่
บ่แม่น
คนละเทิงกับบ่แม่น
เขาถามเบิ่งว่า
เอาทำบ่เห็นอยู่ที่เฮือนโอ
อืม้
เขาถามเบิ่งว่านี่เขาละลุงบรรจุทองเนี้ย
โอ้ยบ้านพุทธองนี่
เออเขาบอกนะ
โอ้แล้วเราบ่ได้ห้ามซื้อยัง น่าซื้อยัง
จักเขาบ่ได้ทำเบิ่งอัน
น่ะ
บ่ได้ซื้อเบิ่ง
แล้วน้องน้องบ่บอกนะเธอหน้าน้องมาห้ามมั่งเด้อบ่ได้เว้าติ แล้วเพื่อผู้นึงผู้นึงผู้นึงเขาจับน้องผู้นึงแกส่งส่งเขาเอาเขาเอาเนี่ยเขาเอามีดแหะ เอามีดเจาะ
บ่เขาเอามือ บ่แม่นมีดเขาเอามือ
น่ะ อ่า
<laughs> เขาเอามือ
มือ
เอาฟังเบิ่ง
ก็จับดึงส่งปิว
อ่า ออกเลย
ขาด ขาด
แล้ววันนี้เราเป็นยังอันเราเราเขาเอายังปูมันนี่นะ
เอาต้องคุย
ต้องกล้วย
ตัดปูดีนัก
อืม
โอ้ <laughs> แล้ววันนี้ อ่าบ่เฮ็ดเฮ็ดแต่ผู้เดียวติหรือเฮ็ดมาทุกคน
เฮ็ดเอาเขาเอาคือเงินบ่
เนี่ยเขาเอาเงินให้บ่
บ่ บ่ได้เอาเงิน
โอ้แล้วแล้วแล้วลี่กระจุบเขาเนี่ยนะ บ่ได้จุบเขาติ
จุบนี่
จุบเนี่ย โอ้ทั้งทั้งกูดทั้งจุบทั้งกอดเนาะ ได้ยินเพิ่นจมเมื่อกี้ว่าคันคันนั่นน่ะคันคักมัน <laughs> สติกสนใจขนาดเลย <laughs> เอ่อถือว่าก่อนหน้านั้นนั้นติ๊กกินยาคุมแล้วเนาะ กินยาคุมแล้วจึงไปเนาะ โอ้คันบ่แม่นคันบ่ได้ไปเฮ็ดก็ถือว่าเครียดขนาดแล้วเนาะ อืม ดีแล้วคันฮู้กินยาคุมน่ะอาญาณมีลูกนะบ่รอดสิเลี้ยงเฮานี่นะ
อืม บ่โดนเยี่ยง
อืม บ่รอดได้ก็ทุกข์ก็ยากนี่นะ ดีแล้วระยะ
อ้ายก็บ่มีลูกจักเทื่อ
เอ้า
ยังลูกอันเดียว
เออลูกอันเดียว
อืมผู้ชายก็บ่มี
นี่มาเลี้ยงอันลูกย่งนี่เอาลูกซาลี่เอาพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ประสบการณ์เนาะสิพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าดีใจบ่ไปพบแบบนี้นะ ดีใจบ่
ดีเจ็บบ่
ก็หาได้เจอ
โอ้แล้วว่าต่อไปก็อยาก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 พบแบบนี้ตลอดบ่ อืมคันบ่ได้คันบ่ได้ไปแล้วบ่เห็นหยังแล้วเมื่อยเนาะ เครียดแม่นบ่
เมื่อย
เครียดเมื่อยเนาะคันบ่เห็นหยังน่ะเนาะ อ่าเอาซั่นน่ะก็เอาแต่น้องว่าอย่าลืมกินยาคุมยาคุมหมดแล้วบ่ไอ้ซื้อมาให้ซอนนั้นอันแต่นึงน่ะ หมดละ ยาคุมน่ะหมดละ
ยาคุมอันนี้เขาไปซื้อเอามือ
โอ้เพิ่นสั่งซื้อ <laughs> แล้วกินกินมื้อละเม็ดก็ บ่แม่นว่าสิไปแจ้ยามใดแล้วกินได้คันว่ากินกินตลอดคันสิไปแจ้ยามใดแล้วกินมันก็ยังมีคือเก่าก็เนาะ โอ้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  ประสบการณ์ชีวิต ถือว่าส่งพื้นนั้นที่ว่าม่านแล้วทิ่มเลยเนาะ แม่นบ่ บ่บ่บ่ขึ้นฮอดมันเด้อส่งน่ะส่งม่านน่ะบ่ขึ้นฮอดเด้อ นั่นเลย บ่ขึ้นฮอดที่ส่งพื้นนั่นน่ะพื้นทิ่มน่ะ
อืมอะไรก็โทษละมันปิวหมด
มันปิ้วหมด
อืมมัน
ขาดหมดตี
ขาด ทางนี้ก็ขาดทางนี้ก็ขาด
แต่ แต่แต่แต่ก็ดีใจแล้วติ
แบบนี้
มันคาดจำน่ะก็ดีใจแล้วติ ดีใจบ่
หาได้เจอ
เอา
นี่
คักมันบ่
หักคัก คักอ่ะพอดี
พอดีเลย
อืม
โอ้แล้วแล้วลี่ก็ได้ห้องเลยเนี่ยบ่ได้ห้องติ
บ่บ่ห้องยังอ่ะ
มิดอิมซิมอยู่มีแต่กอดกับจูบเท่านั้น
อืมมีแต่จูบเท่านั้น
มือกับกอดเข้าได้เนี่ย
มือก็กอดเข้า
กอดกอดบนใด
เอาลูกมา
เน่เนี่ยอย่าลี่กอดกอดบ่ได้กอดแอวหรือกอดหัว
โอ้ย กอดแอว
โอ้แล้วเขาเฮ็ดแบบใดเราลองสอนไอ้เบิ่งเขาเฮ็ดแบบใด เขาเฮ็ดแบบใด สอนเขาเบิ่งดู แล้วแล้วแล้วลี่ลี่ขึ้นเทิงหรือว่าเข้าขึ้นเทิง
เจ้าขึ้นเถิง
บ่บ่ได้ขึ้นเทิง
เจ้าที่นุ่มไปใส่ขึ้นเถิง
ผู้ใดขึ้น
อืม ไปใส่เอิ้นเทิงผู้หญิงลุ่ม
เออ ลี่ก็มีแต่กอดอย่างเดียวมันบ่ เออดีใจนำซะนะเฮ้อม่านแล้วไปหากินม่านเนาะ <laughs> แล้วคันคันมันติ๊กไปเห็นเขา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 กอดซะนั้นติ๊กเฮ็ดแบบใด
ตีนก็ทับเป็นห้ำ
เออ
ผู้เอิญห้องผู้ชายก็มา
ห้อง เออคันว่าบ่มีพม่าเฮ็ดอะไร
อืม ขอเจ็บแบบนี้อันคนที่ห้องคนที่เด้อบ่มากอะ เฮ็ดก็เจ็บเขาคนนี้
เออเฮ็ดเขาเจ็บ
ยาน
อืม
บ่คือเจ๊ะ
บ่แจ้เนาะเฮาน่ะเนาะ
อืม
บ่แม่นพวกเฮาบ่แจ้เนาะ
บุ้มไว้
บ่
เออ
<laughs> แค่คันมุมไว้แล้วเขาแกะออกได้เด้เฮ็ดซะได้ <laughs> คันสมมุติอันแนวได้เขาก็แกะออกได้ให้เฮ็ดซะได้ ลิบเลยเฮ็ดซะได้แล้วก็สิกอดคือซาลีบ่
อืม บ่ยาน
ยานนี่ เออ
แค้วกัด
กัดเลยบ่
เขาวาง
โอ้ซาลีสิมันกอดและจูบอีกดอกเออ
อืม
<laughs> แต่ว่าต้องมันต้องซอกโดยเฉพาะเลยเนาะซอกหาโดยเฉพาะ
อันไปโลป่านุ่งโซ่ลายพื้น
อืม
โซ่ขายาวโซ่พื้นไป
ซาลีเนี่ยเตรียมพร้อมเลยเนาะ
เออ
เออ
เขาแกะอันเดียวบ่ทันบ่เนอสามพื้นสามสั้นเข้าบ่ทันก็ เจ็บเขาก็นี่
อืม
พื้นหนึ่งขาดก็หิมอย่างสามพื้น
อืม อืมขาดพื้นเดียวหนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้ซาลีเนี่ยตั้งเตรียมพร้อมต้องไปซอกแท้ๆโอ้นั่นนี่ถือว่าดีใจแล้วเนาะ
นี่เจอบ่เอ่ย
ลีเนาะดีใจคักแล้วเนาะ
หักอีเจ้า
วันนี้คันดีใจแล้วแกงนอสู่ไอ้กินเด้อมาแลกเด้อ คันมื้อเช้านี่ เพิ่นไปแต่เช้าเด้เนาะ อืม แล้วมื้ออื่นสิไปตึมบ่
ไปละ
ย่าน
ย่านบ่บ่ย่านติ
บ่ย่าน
น่ะย่านย่านบ่บ่ย่านติ
บ่ยัน
แห้งซอกบ่ แม่นแห้งมักบ่
แห้งมัก
อืม แล้วมื้ออื่นเนี่ยบ่ไปตึมจักมื้อจึงสิไป
สามมือติเลยไป ที่เฮ็ดเปะบนทางตี
ไปเส้นทางเลย
แปะว่ำอันนี้
ไปอ้วม
แปะน้อยอย่างนี้
บนบนได้ป่ะบนนั่นบนเขาอยู่แต่เก่าเนอะ
แปะเก้าอันนี้
เปะเกา
อืม
เปะทักแก้มทาง
ตูบเก่า
เออเฮ็ดเฮ็ด YouTube เลย บ่แม่นติ บ่แม่นเฮ็ด YouTube ติเลยเฮ็ดอยู่ป่า ลี่เฮ็ด YouTube เลยเฮ็ดอยู่ป่าเลย
เฮ็ดอยู่ป่าเลย
โอ้แล้วเขาตัดบ่ต้องหูปู
อืม
บ่บ่ปูเลยติปูนี่
ปูอ๋อ
ปูนี่จักจักเบอ
สามเบอร์
สามเบอแล้วแล้วมันพาเป็นผู้ตัด
คนหนึ่งเนาะ <laughs> คนหนึ่ง
เออทำเฮาบ่ฮู้ละ
คนหนึ่งแหละเขาไปฟันเอาอัน ตองกล้วยหัน
อืมแล้วผู้นึงเฮ็ดหยังอยู่บ่นี่
บอกคนหนึ่งเขานั่งอยู่
นั่งอยู่ละละ
เขานั่งอยู่เลยละ
บ่ได้บ่ได้กอดลี่ติ
เขาก็เฮ็ดเอาให้ผู้ชายนี่ยามแจ๊ะแล้วเขาก็เฮ็ดกับกัน
อ่า
คนหนึงเฮ็ดอิ่มแล้วเขาทอดแน่คนหนึงเฮ็ด
เออเขาเปลี่ยนกันอันนั้นเนอะ
อือเขาเปลี่ยนกัน
เขาเปลี่ยนกัน แล้วเขาบ่ญาติกันที่ผู้ใดที่เข้าก่อนน่ะ บ่ญาติกันที่เขาก็ได้
เขาปญาต
เขาบ่อีเขาบ่อีเอาแซงกันเฮ็ดเส้นนี้นี่บ่เฮ็ดเส้นนี้ติ
อืม
โอ้
โอ้หมักหม้อกูอยู่นี่เดาเอา
ก็ก็ถือว่าตั้งแม่นตั้งแม่นนั่งท่าเขาเลยแหละเขาไปตัดบ่บ่มียุงกัดเด้อเนอะ
เนาะมียุ่งแหละ
โอ้
อ๋อเขาไปเที่ยวนี้ไม่ยุ่งเล
น้อยุงไล่
ย
ยุ่งลายเห็นยุ่งลายว่า
เขาก็แล่นปบมาโนไม่เฮียก็บ่ได้
แล้วบ่อนบ่อน บ่อนบ่อนบ่อนเฮ็ดหันถือว่าบ่มียุงเนาะ
บ่มี
อืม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  โอ้ยดีใจเนาะมีคนมาส่งเคราะห์เนาะ เขาก็ฮู้เขาบ่ฮู้ติว่าน้องเป็นอันอันสาวตรงเรื่องน่ะ
อืมเขาบ่ห่วงหรอก
เขาเขาก็คิดว่าน้องเป็นผู้ลาวนั่นบ่
อืม
แต่ของแต่งตัวงามนั่นเพิ่นสิฮู้เนาะ
แกงงามๆไปคือบ้านผู้ลาว
อืม เขาก็ว่าเป็นผู้ลาวเลาะโอ้เนาะ
อืม บ้านผู้ลาวเขาก็คือแจะ
อ่า
เขาก็สิ
โอ้
เนาะลูก
เขาเขาเขาจูบซะเด้ เขาจูบบ่ได้เด้จูบซะ
เขาจูบบ่ได้
จูบซะลีเด้
ฮิฮิ
เขาจุบนี่นี่
น่ะ
เขาหันดมเด้ บอกว่ามึงอย่าง
น่ะเขาเขาเขาก็คันนมนั่นน่ะเขาก็จับนมนั่นน่ะ น่ะเขาจับบ่
เขาก็หาจับ
จับ อืมจูบได้
เขาจูบเด้
แล้วอยู่ทางลุ่มเฮ็ดแนวใด อยู่ทางลุ่มน่ะเขาเฮ็ดซะใด แล้วลองสอนให้ไอ้เบิ่งดูอาจจะเอาเงินให้ โอ้เพิ่นเพิ่นหากินม่านมานี่เนาะนี่แล้วอันนี้นี่นอนี่หลังหลังจากอันอันแจะแล้วบ่จึงห้านะหรือว่าห้าแล้วจึงแจะ
หั่นก่อนสิ
หรือว่าแจะแล้วจึงมาห้านี่
บ่เฮาหักก่อน
หั่นก่อน
โอ้
อืม
ครับ
ท่องไว้แล้วเจ้านี่ไป
อืมเฮาหาก่อนนะเฮาปะไว้หันหัน โละไปหันแน่เอาโละไปหน่อยนึง
ตั้งตั้งโลซอกบ่ ตั้งโลซอกผู้ชายบ่
บ่ได้โละจอกไปใช้แหละ
โลโลซอกยัง
เขาเก็บหมักน่วง
นั่นแหละ
โลเก็บมะม่วงแล้วไปเฮ็ดเลยบ่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็
แล้วเห็นคนนึงแล้วคนนึงบ่เห็น
อืม
แล้วเขาเก็บอ่ะ ไปยังเขาเงินเบิ่งทางนี้ก็บ่เห็นเงินทางนู้นก็บ่เห็นเขาเงินอันแปะอัน กองกล้วยหัน เขานั่งว่ะไปยัง เขาบ่แม่นเขาบ่ได้ไปยังเขาไปหาซอกกินไปโลกกิน เขาเขาว่าหน่อยนึงเขายิ้มตั้งยิ้มเขาแล่นไปมันพอเขาเอาบ่ทัน เกือบอันเกือบแตะมือเหยียบพลาด
แล้วเขาเขาก็ไล่ไล่ลี่
เขาไล่จับ
ดึง
เออเขาไล่จับ เขาจับเขาดึงมาเฮีย เชี่ยเฮาหัน เขาจับเชี่ยหัน
เออ
ทงทงบกขาด ขาดที่โชงหันเขาแล่นไปบ่ทัน ปัดตะลิงเว
<laughs>
พลาดเหยียบ อันกับแตะมือนพลาดบอม
โอ้ย บอบแล้วเขาเฮ็ดซะได้บ่นี่เขาจับได้
เขาจับได้
จับได้แล้วเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่บนพระลาดนั่นเลยหรือว่า
อืมอ้าวอ่ะ
เนอะเฮ็ดเฮ็ดย่าแล้วเฮ็ดบนพระลาดนั่นเลย
อืมเขาเฮ็ดเป็นพลาด
น่ะหากว่าไปตัดอันตัดบ่ตองมาปู
เขาเฮ็ดเป็นพลาดนั้น สองเฮือกลับมาแล้วเขาฟันเอาตองนั้นว่ามาอยู่นี่
อืม
เขาเบิ่งอะเขา เขาบ่อยู่
แล้วแล้วบัดที่สองบ่ได้เฮ็ดเลย
แต่ว่าเขาเบิ่งเขาบ่อยู่เขาแล่นไปเอาเขาลัดคนนึงเขาลัดเขาจับแล้วเขาดึงมาที่
อืม
ช่วงวะครับ
แล้วก็งับอีกตึม
เขางับตึม
ตึมตึมจักเทื่อ
สองเฮือเขาเฮ็ด
ก็เป็นสี่เทื่อโอซั่นน่ะ
สองเฮือเขาแล้วคนนึงเอาออกแล้วคนนึงชีลำนัง
โอ้ แสดง
สองคน
สองคน
อืมคนนึงอันนี้คนนึงสอง
แล้วแล้วบนบนพระลาดนั้นบ่ได้เฮ็ดเทื่อติบ่ได้แก้เทื่อติบนพระลาดนั้น
ผู้บ่าวบ่
อืม
<coughs> ผู้บ่าวสูตร
แล้วเขา
ผู้ล้อก็
ผู้รอดนี่
อืมผู้ล้อ
แล้วแล้วลี่กับมักเขาเนี่ย
ก็ฮัก ผู้ล้อคือเอื้อยนะอาย
รอรอคือไอ้บุญนำฟ้าบ่บุญนำก็รอเลย ได้หน้าได้ตาคักกว่า โอ้แล้วโทษ
มันนึกอะไรมันละ
เนาะตื้มจังน้อยกับม่านอีกแล้วนี่นะ โอ้เกี่ยมเกี่ยมตอนรับตั้งสองคนเฮ็ดเนาะ
อืม
สองคนเฮ็ดสี่เทื่อเบิ่งนี่นะแล้วบ่อนเด้อบ่อนบ่อนพลาดหั่นน่ะบ่อนพลาดหั่นก็ได้เฮ็ดบ่หรือบ่เฮ็ดบ่อนพลาดหั่นน่ะ
เขาเฮ็ด
เฮ็ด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 จักคนเฮ็ดบ่อนพลาดหั่น
พระราชเนี่ยเขาเฮ็ดคนนึง
เออผู้เดียวเนาะ
เอาผู้เดียว
อ๋อ
แล้วก็
แล้วแล้วบัดนี้น่ะ
แล้วเขาเอาออกแล้วคนนึงเขามาเขามาเฮ็ด
ออก เฮ็ดตึม
ตาเขาเบิ่งมันบ่เห็น
อืม
เขาเห็นแต่คนนึงคนนึงเขาแค่ควัน
เขาหัวควัน
อืมคนนึงบ่เห็น
เขาเฮ็ดฮีงามติฮีใหญ่
เออ <laughs> แล้ววันนี้เราแล้ววันนั้นเขาเอาไปเอาไปปูตองตึมเฮ็ดตึม
อืมมันนั่นเขาเฮ็ด
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้เรา เราแล้วแล้วแล้วบัดนี้ลี่กันนี่เลยบัดนี้
นี่เลย
ลี่ลี่บ่ได้ขอบใจเขาเด้อนะ ลี่ลี่บ่ขอบใจติ
หักครับจ้า
ลี่ลี่ลี่ว่าจังได๋ขอบใจเขาน่ะ
ต่อ อือฮึ
หรือว่าหรือว่าเขาขอบใจ หรือเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วเขานี่เลยบ่
อืม
เขาก็บ่เอาหยังให้ลี่เลย
มีมีเงินเหรอเสริม
โอ้เอาเงินให้
อืม
เบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งดู เบิ่งดูมีเท่าไหร่
เอาเงินเอาให้อายนำเบิ่ง
มาให้เบิ่งดู สี่ดอกนี่ได้เท่าไหร่เบิ่งมานี่มาไอ้เบิ่งหาเงินน่ะ โอ้มีแห้งขนาดแล้วเนาะ
โอ้ยฉัน หาบ่มีสองโชคาลานที่อยู่หุ่น
โอ้
ไปอันกิ้ว
เอาบ่ต้อง
ส่งสลิปกันที่หมดเลย
ต้องสลิปมีบ่คัดหนึ่ง
มี
อืม
อืมมี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินน่ะไอ้เบิ่งได้เท่าไหร่สี่ดอกน่ะ
อ่ะเงิน
ก็เบิ่งเอามาเบิ่งนี่ลูกเอามา อันนี้เขาห้ามื้อนี้เนอะ
เออ ต่อฮื้อวันนี้
หมดเท่านี้เห็นบ่
อืมหมดละ
บ่บ่ตัวอายเห็นบ่
บ่บ่ได้ตัวอาย
ว้าท่านผู้ชมไปสแกนลายมือแม่คันอยู่ฝั่งไทยเอานี่เนาะฮู้เลยแล้วนี่ <laughs> สแกนลายมือสำทึกกันบ่บุญนำซาตายคัก <laughs> ตัวเองจับก่อนนี่ ยืนยันมันบ่บ่แม่นไอ้บุญนำมันบ่เห็นน่ะ
อ่ะ
บ่แม่นไอ้บุญนำติ
บ่แม่น
บ่แม่นแท้ๆบ่
อืมบ่แม่น้
โอ นี่ท่านผู้ชมได้อยู่ห้าสิบ หกสิบ อันได้อยู่หกสิบสองพันพี่น้องเอ้ย เออได้หกสิบสองพันเนาะ โอ้ แล้วอันนี้บ่แม่นเงินอันบ่แม่นเงินเรียมาแต่พุ่นแท้ๆแม่นบ่เขาเอาหมดเลยนี่นะ
บ่แม่น อืมเขาเอาฮื้อหมด
โอ้เนาะ เขาบ่ลักจดบ่โทรไว้นี่เด้อเนาะ อ่ะหกสิบสองพันไปเมียนให้แม่เด้อ เป็นว่าอย่ามาเนาะเงินก็ได้ใช้กับมันเนาะ
อืมอย่ามัน
อืม แล้วก็ไปหากินแต่เฮือก็อยากให้จวบแบบนี้บ่ อยากให้จวบแบบนี้บ่
อืมจะให้ชอบ
โอ้แสดงเรามักเนาะอย่าลืมกินยาคุมเด้อดีบ่ดีนี่ยันสิมีลูกตึมแล้วนี่ โอ้ยเนาะจะได้รับภาระเลี้ยงอีกแล้วจะได้เลี้ยงไอ้น้อยอีกแล้ว อืม <laughs> บ่าวบุญนำจะได้เลี้ยงไอ้น้อยอีกแล้วเบิ่งบัดนี้ซะลูกยังวะฮึซะซื้อยังฮึบัดนี้น่ะคันออกลูกมาคัน
แม่นเนาะ
บ่แม่นเนี่ยไอ้ยงอยู่นี่
ตัวเมื่อเอา
เอาตัวมาเอา มานั่นก็เนาะค่อยใส่เนาะคันมันออกมาน่ะเนาะ จื้อไว้บัดนี้น่ะกินยาคุมเด้อ ถือว่าจังซี่เด้ท่านผู้ชมถือว่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังต่างๆเขาก็เจ้าก็บอกหมดได้พอมันเขาเจ้าเป็นคนซื่อเนาะแม่นบ่ผู้เฮ็ดเขาก็บอกเนาะ
อืม
เออผู้ใดบ่เฮ็ดเขาก็เขาก็บอกก็เขาก็ว่าบ่เฮ็ดเนาะ โอ้อันนี้ก็ถือว่าเขาเนี่ยเขาเอาเงินนี่เขาเอาให้จักคนเอาผู้เดียวหรือให้สองคน
ผู้เดียวคนนึงว่าบุมีบ่ได้เอามาอยู่เฮือน
โอ้
ไปแล้วก็เอารถอยู่เฮือน
แล้วแล้วแล้วฮู้เฮือนเขาอยู่ไส
เฮือนก็อยู่เฮือนเฮือน แวะไปโลเห็นแล้ว เฮือนอยู่หัน
โอ้แสดงเดี๋ยวนี้ลี่ลี่กับฮู้เฮือนเจ้าของผู้นี้นะแต่บ่ฮู้ชื่อ
อืม
แต่เฮือนในฮู้แล้วเนาะ
เฮือนให้ฮู้
เออเฮือนในฮู้
ฮู้เฮือน
เสร็จพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้ใดเตรียมตัวเด้อ <laughs> เธอหน้าก็ไปบอก ใส่อันมื้อนั้นเจ้าว่าสิเอาเงินเอาค่อยน่ะเจ้าเจ้าเฮ็ดค่อยอยู่ป่าน่ะเจ้าบ่เอาเงินเอาค่อยเจ้าว่าเฮามาเอาเฮือนสิเด้อไปถามมาค่อยอยู่เฮือนได้เด้อ เออ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เรื่องราวชีวิตเนาะ ก็บ่แม่นว่าลามาบ่แม่นว่า อ่าอีหยังต่างๆเนาะติ๊กเนาะเฮาเฮาอยากฮู้ความจริงสาวติ๊กก็อยากฮู้ อ่าแล้วก็ได้ได้ถามกันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้คือชีวิตจริง อ่าบ่แม่นในละครพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีคนที่ว่าสืบพันธุ์หั้นแหละมันขาดผู้ชายเด้ เนาะสาลีก็อยากได้ผัวได้เนาะ อ่าแต่ว่าเขาก็บ่ได้คัดได้คืนหยังเนาะแต่ว่าคัดคืนบางอย่างแต่ว่าก็เป็นความภูมิใจตัวความใจของเขาก็ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย แต่คันว่าเกิดลูกเกิดเต้าออกมาก็ภาระของบ่าวบุญนำนี่แหละที่จะได้เบิ่งแยงต่อนะ อ่าเพิ่นก็ออกไปแต่เช้าๆนุ่งทรงขายาวเลยพี่น้องเอ้ยไปกะ
<laughs> ช่วงสุดท้ายหมด
อ่าทรงก็ขาดหมด ถือว่าฮอดพู้นแล้วแล้วแล้วตอนตอนเฮ็ดอันตอนโทรหาอ้ายน่ะมันเฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่
อืม
อืมจึงโทรหาอ้ายเนาะนี่ท่านผู้ชมอันนี้แหละความความเขาเจ้าไว้ใจพี่น้องเอ้ยความเขาเจ้าเชื่อมั่นบ่าวบุญนำเฮ็ดแล้วเขาก็จึงโทรบอก อืม มีอันใดเขาก็บอกบ่าวบุญนำหมดแหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็ บ่าวบุญนำก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะขอสมาอภัยคันว่าเว้าอันใดล่วงเกินเนาะอันนี้เราเข้าใจว่าวิถีชีวิตคือบ่าวบุญนำได้มา อ่าเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของเขาก็อยากให้ผู้อื่นได้รู้นำว่าวิถีชีวิตของเขาเป็นจังไดหั้นแหละ อ่าขอบอกขอบใจทุกท่านก็อย่าว่าลามาว่าบุญนำว่าบาบุญนำว่านั่นนั่นนี่เนาะอันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้ฮู้กระจ่างแจ้งสมมุติว่าต่อหน้าเนาะเขาเจ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาสินะอ่าเกิดว่าบางคนเข้าใจผิดเข้าใจอันนั้นว่าห้ามว่าบาบุญนำเป็นคนจังซั่นจังซี่ก็จะมีเนาะแต่แท้จริงแล้วบาบุญนำก็เป็นคนที่นำพาโดยซื่อตรงนั่นแหละโดยที่ว่าอ่าบอกเจ้าแหละว่าเฮาก็ซ้ำกับพี่กับน้องกันบ่ให้คิดอันอื่นอ่ามีอันใดเขาเจ้าก็มาอ่าโอมาลมบาบุญนำจังซี่แหละอ่าตัวบาบุญนำก็ได้แนะนำเกี่ยวกับการกินยาคุมอย่างต่างเมิดแล้วก็อ่าเพิ่นก็ไปซื้อใหม่บาบุญนำเฮาก็ฮู้ได้ว่าเพิ่นไปซื้อเองแต่ทุกครั้งที่เราจะออกเข้าป่าเราก็ต้องกินแล้วว่านะเพอบางเทื่อก็จะมีมือม่านมือบ่ม่านจังซี่แหละ
มักม่วงจก ว่าบัน
อืม
บัดแกะนี่
บ่แม่นเลยไปเก็บ
เก็บแล้วเก็บมาแล้วจึงแกะบ่บ่แม่นต้นอันพลัดติ
อืมบ่แม่น
อ่าๆหาท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบุญนำก็จะขอกล่าวคำว่า
แม่ย่าอยู่ แม่ย่าอยู่หั่น
สบายดี
ลับบ่ได้เห็นมาสับ
รับ